หน้าไว้ แต่ก็ไม่ไม่เจอตัวมันครับก็กลับมาเคลียร์ในกระท่อม ก็เจอกระสุนปืนลูกซองนะครับอยู่ในเป้ครับ ทีนี้ก็ก็ตรวจค้นกระท่อม เรา เจอโซ่ยนต์เราก็นะครับ เราถอยรถ ไปกะจะเอาของกลางหลังรถครับตอนตอนจะเอาของกลาง
ก็ก็เป็นเรื่องที่ทางเจ้าที่ชุด สืบสวนของสถานีตำรวจภูธรแม่ริมนะครับ ออกมาสืบสวนหาข่าวนะครับ กดดันพวกนักค้ายาเสพติดรายย่อยในพื้นที่ ก็ในวันนี้ก็มีแผนตรวจมาที่ ห้วยเตารูนะครับ เขตตำบลสรวงอำเภอแม่ริมนะครับ ชุดปราบปรามยาเสพติดของโรงพักสถานีตำรวจภูธรแม่ริมนะครับนำโดยร้อยตำรวจเอกไพฑูรย์พร้อมกับลูกชุดห้านาย นะครับ ก็ออกมาตรวจสอบพื้นที่ก็พอมาถึงบริเวณนี้นะครับ ก็พบมีคนรวมตัวกันก็เลยจะเข้าไปพิสูจน์ทราบ ปรากฏว่าวิ่งหนี วิ่งหนีก็เลยเข้าไปตรวจสอบบริเวณที่คนที่หลบหนีเนี่ยอยู่ รวมตัวกัน ก็พบมีกระสุนปืนนะครับ แล้วก็ ภาชนะนะครับหีบห่อสัมภาระ นะครับ ระหว่างที่เจ้าที่ตำรวจตรวจสอบอยู่เนี่ยก็มีบุคคล ที่มาจากบนบนเนินด้านด้านซ้ายนะครับ ก็ใช้อาวุธปืนลูกซองยิงมาที่เจ้าที่ตำรวจ นะครับ ก็หลังจากนั้นก็เลยมีการ <coughs> ยิงตอบโต้กันนะครับ แล้วก็กระสุนปืนของของคนร้ายเนี่ยเป็นอาวุธปืนลูกซอง ถูก เจ้าที่ตำรวจรับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งหนึ่งรายนะครับ ระหว่างนั้นก็มีการกดดันพื้นที่กันนะครับ แล้วก็พอเจ้าที่ตำรวจได้เรียกกำลังเสริมมาสนับสนุนนะครับ กลุ่มคนร้ายก็ได้หลบหนีไป ระหว่างนี้เราก็วางแผนเพื่อจะ ติดตามนะครับติดตามนะครับ เบื้องต้นก็พอพอที่จะรู้ข้อมูลแล้วว่ากลุ่มคนร้ายเป็นใครอย่างไรบ้างนะครับ ก็อยู่ระหว่างการวางแผนเพื่อ จะติดตามนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่ป่าเขานะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับ